ลายวันแม่ของร้าน Going to ตัวนี้จะมีให้เลือกทั้ง สี่ ตัวเนื้อผ้าที่เรามีบริการ ตัวนี้น้องเล็กของเราคือผ้าไมโครสีขาวเสื้อยืดแขนสั้นคอกลม สิบสอง ลายพร้อมส่ง ผ้า ที ซี คอมสีฟ้าพาสเทล สิบสอง ลายพร้อมส่ง ผ้า cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบสอง ลายพร้อมส่ง และเสื้อคอปกโปโลผ้า ที เค สิบสอง ลายพร้อมส่ง ทุกเนื้อผ้า สิบสอง ลายวันแม่พร้อมส่ง และที่สำคัญมีบริการเก็บปลายทางด้วยค่ะ จะเก็บปลายทางได้เฉพาะเสื้อยืดไมโคร ที ซี คอม แล้วก็ cotton ที่สามารถเก็บปลายทางได้ แต่คอปกโปโล ที เค ขออนุญาตรับยอดโอนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เรามาดูตัวลายเสื้อกันเลย ก่อนหน้านี้เสื้อ ที ซี คอม ของร้าน Going to เราจะใช้เทคนิคสกรีนแบบ Sublimation ก็คือลายสกรีนจมผสานเข้ากับตัวเนื้อผ้า คือลายสกรีนสีไม่หลุดไม่ลอกจมไปกับเนื้อผ้าแบบนี้เลย ไม่หลุดไม่ลอกที่ทับได้ แต่สีจะมีความ fade สีจะดูเพี้ยน ดูจืด ดู drop เพราะฉะนั้นเราจึงมีการอัปเกรดเทคนิคงานสกรีนขึ้นมาเป็นเทคนิคแบบ Digital Film Transfer หรือว่า ดี เอฟ ที นั่นเองค่ะ จากสีที่ fade ที่เพี้ยนกลับกลายเป็นว่าสีทุกอย่างสวยสดคมชัดมาก สีขาวของดอกมะลิก็สกรีนติดชมพูคือชมพู น้ำตาลคือน้ำตาลเหลืองคือเหลือง ลายสกรีนถามว่าจมไหมไม่ได้จมนะคะ จะเรียบติดไปกับตัวเสื้อแบบนี้เลย และที่สำคัญเป็นงานที่ไม่ได้จำกัดสี อันนี้คือว่าทำไมบิวถึงต้องมาโชว์สองตัว เพราะเรามีการใส่ใจเรื่องตัวเทคนิคสกรีนตัวลายทุกอย่าง คุณลูกค้าท่านไหนอยากจะมาดูเนื้อผ้าจริงแบบนี้สวยๆแบบนี้มาได้ค่ะ หน้าร้านเราจะอยู่ที่โชคชัยสี่ซอยแปดสิบสามนะคะ เบอร์โทรร้าน ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม แปด สอง ศูนย์ แปด สาม ค่ะ ทีมงานร้าน Going to ของเรารอพร้อมบริการคุณลูกค้าอยู่นะคะ